10 พลังคำพูดจากบุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจค่ะ แรงบันดาลใจสำคัญใช่ไหมคะ ถ้าเราคิดว่าสำคัญก็ไม่ต้องรอจากใครค่ะ สร้างได้เองเลยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ เราต้องเชื่อว่าตัวเราเองสามารถสร้างสรรค์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของเราได้ค่ะ วันนี้ เอวา Inspire นะคะ ก็จะพาท่านผู้ฟังนะคะ ไปพบกับเทคนิคการสร้างแรงบันดาลใจค่ะ ก่อนที่จะไปพบกับ 10 พลังแห่งคำพูดของผู้สร้างแรงบันดาลใจนะคะ เราไปเริ่มกันที่เทคนิคการสร้างแรงบันดาลใจก่อนค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือฝึกสมองค่ะ เริ่มต้นจากการอ่าน การอ่านเนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกใจค่ะ เลือกอ่านหนังสือที่พัฒนาตัวเองนะคะ อ่านวันละประมาณ 30 นาที แต่ถ้าหากต้องการผลลัพธ์ที่ดีก็คือให้อ่าน 30 นาทีตอนที่เราตื่นนอนขึ้นมานะคะ แล้วก็อีก 30 นาทีก่อนที่เราจะนอนค่ะ แล้วก็สรุปไอเดียให้ได้นะคะ ประมาณวันหนึ่งสัก 1-2 ไอเดีย เรียนรู้ทุกๆวันค่ะ แล้วก็ลองเอาไอเดียเหล่านั้นนะคะ ไปลงมือปฏิบัติค่ะ แค่ 1 เดือนนะคะ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเลยค่ะ ข้อ 2 ให้เวลาตัวเองค่ะ บางทีเรานะคะก็ต้องการเวลาอยู่คนเดียวบ้างนะ เพราะว่าการที่อยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญพอๆกับการเข้าสังคม การพบปะผู้คนเลยค่ะ การที่อยู่คนเดียวเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเเข้าใจความคิด เข้าใจอารมณ์ในระดับลึกซึ้งของเรานะคะ อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าแรงบันดาลใจคือสิ่งที่มาจากภายในค่ะ มันอยู่ในตัวของเราเสมอนะคะ มันรอคอยการที่จะถูกนำออกมาใช้ค่ะ แต่ให้ระวังนะคะ เวลาที่เราอยู่คนเดียวเนี่ย ศัตรูตัวสำคัญที่สุดก็คือ โทรศัพท์มือถือค่ะ เราจะต้องอยู่ห่างจากโทรศัพท์มือถือหรือว่าปิดเสียงไว้เลยนะคะ เอาวางไว้ห่างๆค่ะ เราอาจจะนั่งสมาธิสัก 1-2 นาทีนะคะ แล้วก็นั่งสบายๆหลับตาแล้วก็ถามตัวเองว่า ตัวเราเนี่ยอยากได้อะไร ครั้งแรกๆที่ทำเช่นนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องยากนิดนึง แต่ว่าเราจะต้องตระหนักค่ะว่าถึงเวลาที่เราจะต้องมีสติและจะต้องจัดการอารมณ์ค่ะที่มันฟุ้งซ่านอยู่นะคะ ได้เวลาควบคุมจิตใจให้มันกลับมา อารมณ์คือเจ้านายที่น่ากลัวค่ะ และก็เป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่เช่นกันนะคะ 3. สร้างแรงบันดาลใจด้วยการฟังเพลงค่ะ การที่เราได้ผ่อนคลายฟังเพลงดีๆเบาๆนะคะ ก็จะช่วยให้ความรู้สึกเหนื่อยล้าและเครียดเนี่ยมันลดลงค่ะ มันทำให้เรารู้สึกสงบมีความสุข แล้วก็ผ่อนคลาย แรงบันดาลใจนะคะ มักจะเกิดขึ้นตอนที่เรารู้สึกสบายค่ะ ตอนที่เรารู้สึกสงบ เคยได้ยินไหมคะที่บอกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันบางทีมันเกิดขึ้นตอนที่เราอยู่ในห้องน้ำอาบน้ำสบายๆนะคะ เพราะว่าเรามีความสุขแล้วผ่อนคลายนั่นเองนะคะ ข้อ 4 ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ การได้ออกไปวิ่งสูดอากาศสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้เสมอเลยนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่ให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ แต่มันยังช่วยลดความเครียดและก็ความวิตกกังวลได้อีกด้วยค่ะ เพราะว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันมักจะถูกกระตุ้นโดยสมองซีกขวานะคะ การออกกำลังกายก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ ถ้าเราไม่ชอบออกกำลังกายคนเดียวนะคะ เราก็อาจจะต้องหาเพื่อนที่คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ช่วงแรกๆก็อาจจะต้องอดทนนิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่เราทำอะไรที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ มันก็อาจจะฝืนความรู้สึกนิดหน่อย แต่ว่าได้ยินมาเยอะเลยนะคะว่าเวลาที่เราออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันมีสารแห่งความสุขมา แล้วเราก็จะเสพติดสิ่งนั้นค่ะ วันไหนที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันรู้สึกอึดอัด ไม่สบายตัวนะคะ นี่ก็คือเป็นคำบอกเล่าจากคนที่เขาออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ข้อ 5 ค่ะ คิดบวกและจงชื่นชมตัวเอง การคิดบวกและชื่นชมกับสิ่งที่ตัวเองมี ช่วยให้คนจำนวนมากนะคะ ลุกขึ้นมาจากความยากจนได้ค่ะ ไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ บางคนเนี่ยไม่เคยชื่นชมตัวเองเลยนะคะ คิดแต่เรื่องร้ายให้กับตัวเอง กล่าวโทษตัวเองค่ะ ชิงชังสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตา สภาพความเป็นอยู่ สภาพแวดล้อมนะคะ มันจะทำให้ไม่สามารถกระตุ้นตัวเองให้มีแรงบันดาลใจในการก้าวออกจากสิ่งเดิมๆค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องหาเวลาชื่นชมสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเป็นค่ะ แล้วก็ต่อยอดจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ 6 ตั้งเป้าค่ะ สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมีเป้าหมาย คนที่ไม่มีเป้าหมายก็ไม่มีทิศทาง เราก็จะไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าเรากำลังก้าวหน้าหรือว่าถอยหลัง ถ้าหากไม่มีเป้าหมายก็เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากการจดบันทึกไว้ว่าเราต้องการอะไร เราสร้างเป้าหมายชีวิตค่ะ จากนั้นก็แบ่งเป้าหมายเป็นรายปี เป็นรายเดือน เป็นรายสัปดาห์ หรือว่ารายวันนะคะ เราสามารถเจาะลึกลงไปถึงรายชั่วโมงได้ด้วยซ้ำนะคะ การมีเป้าหมายก็เหมือนเรามีทิศทางและรู้ว่าเรากำลังก้าวเดินไปทางไหนนะคะ ซึ่งจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นนั่นเองนะคะ 7 ฟังคนอื่นค่ะ เวลาเข้าสังคม พบปะเพื่อนฝูง คนรู้จัก ก็ให้ฟังเรื่องราวของคนอื่นบ้างค่ะ เพื่อให้เห็นว่าเราอาจจะมีความสุขที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยโชคดีแค่ไหน ที่มีอะไรที่ดีกว่า พยายามมองหาสิ่งที่ตัวเองดีนะคะ มองในแง่ดี แทนที่จะไปเปรียบเทียบเรื่องร้ายๆของตัวเองกับคนอื่นนะคะ หรือว่าคอยคิดแต่ว่าคนอื่นเขามีอะไรที่ดีกว่าเรานะคะ คิดแบบนั้นมันก็จะมีผลเสียต่อจิตใจ แล้วก็ทำให้ใจเรารู้สึกหดหู่นะคะ ยังมีเรื่องดีๆมากมายนะคะ จากคนรอบข้างที่ได้ผ่านสิ่งที่เราอาจจะคิดไม่ถึง และนั่นมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าค่ะ 8 คืนสิ่งดีๆให้กับสังคมและคนรอบข้างค่ะ เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่เราทำงานหนักแล้วก็หาเงินมาได้มากมายแล้วนะคะ เราอย่าหลงลืมนะคะว่าอย่าเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเราคนเดียวค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากได้แรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นแล้วก็เราก็จะต้อง หาเรื่องของการบริจาคค่ะ เพื่อพัฒนาชีวิตของคนอื่นนะคะ แค่การบริจาคมันก็จะทำให้เราเนี่ยอิ่มเอมใจและไม่แน่นะคะ การบริจาคให้กับเด็กและผู้ยากไร้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างแรงบันดาลใจที่ยาวนานได้ มันไม่ได้จำเป็นนะคะว่าเราจะต้องบริจาคจำนวนมากมายเท่ามหาเศรษฐีเขาบริจาคกัน แต่เราควรจะรู้จักแบ่งปันในสิ่งที่เรามีค่ะ เพื่อให้ชีวิตของคนอื่นเนี่ยดีขึ้น มีโอกาสมากขึ้นนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้เรามีความสุขแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ ต้องการแรงบันดาลใจในการประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ถ้าหากเราสูญเสียแรงบันดาลใจก็จะต้องพลิกฟื้นมันกลับมาให้ได้นะคะ เริ่มต้นที่ตัวเราเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ขอนำคำพูดของคนดังที่ประสบความสำเร็จมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ฟังค่ะ ที่อาจจะกำลังหาแรงบันดาลใจดีๆนะคะ เพื่อเป็นหลักในการคิดการดำเนินชีวิตและทำอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ คนเรานะคะ กว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิต จนเป็นที่ยอมรับได้นั้นอาจจะต้องก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายมาก่อนค่ะ เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันต้องใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจในการลงมือทำ ต้องใช้ระยะเวลาความอดทนและแรงบันดาลใจที่ดีใช่ไหมคะ และเพื่อให้ผู้ฟังได้แรงบันดาลใจ จึงได้นำ10ประโยคคำพูดที่มีข้อคิดสร้างแรงบันดาลใจดีๆในชีวิตนะคะ คุณอาจจะได้แนวคิดดีๆนี้นำไปใช้กับตัวเอง แล้วก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ค่ะ ประโยคแรกเลยนะคะ เป็นของบารักโอบามาค่ะ หากคุณเดินไปบนเส้นทางที่ใช่ และเต็มใจมุ่งหน้าเดินต่ออย่างไม่หยุดยั้ง คุณจะก้าวหน้าไปได้ในที่สุด อดีตประธานาธิบดีสีผิวคนแรกแห่งประเทศอเมริกานะคะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นอย่างหนึ่งของโอบามาก็คือเรื่องของการทุ่มเทในการทำงานค่ะ คำพูด วิสัยทัศน์และหลักคิดของความเป็นผู้นำของเขานะคะ สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกเนี่ยด้วยประโยคนี้เลยค่ะ หากคุณเดินไปบนเส้นทางที่ใช่ และเต็มใจมุ่งหน้าเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง คุณจะก้าวหน้าไปได้ในที่สุด ยิ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เมื่อเราเลือกที่จะเดินทางไปข้างหน้าแล้วเนี่ย เส้นทางที่เราเลือกมันคือเส้นทางที่ดีที่สุดที่เราได้พิจารณาแล้วว่ามันคือเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับเรา เราจงก้าวเดินมันไปอย่างมั่นคงและเดินต่อไปให้ถึงจุดหมายนะคะ ประโยคที่2เป็นของ ธีโอดอร์ รูสเวลต์นะคะ จงเชื่อว่าคุณทำได้ และเชื่อว่าคุณก็มาได้ครึ่งทางแล้ว รูสเวลต์นะคะเป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของอเมริกาค่ะ และเป็นตัวแทนประชาชนในระดับที่เรียกร้องความเสมอภาค จนได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะคะ เขาเคยกล่าวไว้ว่า จงเชื่อว่าคุณทำได้ และเชื่อว่าคุณได้มาครึ่งทางแล้ว แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น เชื่อมั่นในตัวเอง ความตั้งใจนะคะ แล้วก็ หากเราเนี่ยเริ่มต้นที่จะทำอะไรแล้วมันจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนนั่นเองนะคะ ประโยคที่ 3 เป็นของแจ็คหม่าค่ะ กล่าวไว้ว่าหากคุณอยากประสบความสำเร็จ จงเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น ไม่ใช่จากความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะฉลาดขนาดไหน คุณก็ต้องเผชิญหน้ากับความผิดพลาด ซึ่งการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น จะทำให้คุณรู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไร คำกล่าวนี้นะคะ ถูกกล่าวเมื่อปี 2018 นะคะ จากการที่ให้สัมภาษณ์กับ World Economic Forum โดยมหาเศรษฐีชาวจีนผู้นี้นะคะ เป็นตัวแทนของการสู้ชีวิตค่ะ เรื่องราวของแจ็คหม่าเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกเลยนะคะ จากผู้ชายคนหนึ่งที่เกิดในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะดีอะไร จนก่อตั้งบริษัทอีคอมเมิร์ซอย่างอาลีบาบา ได้ประสบความสำเร็จนะคะ จากนั้นเขาก็ยังอุทิศตัวเองเนี่ยให้กับสังคมด้วยการถ่ายทอดเรื่องราวการประสบความสำเร็จ แล้วก็ยังสนับสนุนการศึกษาให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ประโยคที่ 4 เป็นของบิลเกตค่ะ กล่าวว่ามันดีอยู่แล้วที่จะเฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น แต่อย่าหลงลืมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการให้ความสำคัญกับการเรียนรู้บทเรียนแห่งความล้มเหลวด้วย บิลเกตนะคะก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ผู้ผลิตและสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของโลกก็ว่าได้ คำพูดและวิสัยทัศน์ของเขามักจะสอนให้อยู่กับปัจจุบันค่ะ ไม่หลงไปกับความสำเร็จที่เป็นเพียงภาพลวงตานะคะ จากการกล่าวที่ว่ามันดีอยู่แล้วที่จะเฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น แต่อย่าหลงลืมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการให้ความสำคัญกับการเรียนรู้บทเรียนแห่งความล้มเหลวด้วย ก็เป็นการแสดงให้เห็นนะคะว่ามุมมองของความสำเร็จที่หลายคนมองข้ามไป ด้วยความรู้สึกอาจจะหลงระเริงไปกับความสำเร็จ โดยที่ไม่ได้เอาความล้มเหลวมาเป็นบทเรียนนะคะ แต่ว่าบิลเกตเนี่ยได้ชี้ให้เห็นว่าโทษของความสำเร็จนั้นน่ะมันยิ่งใหญ่พอๆกันเลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะอยู่อย่างประมาท และก็หยุดการพัฒนาในความผิดพลาดด้านอื่นๆ ซึ่งมันอาจจะทำให้เราประสบปัญหาซ้ำขึ้นได้ค่ะ ประโยคที่ 5 นะคะ ของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กค่ะ กล่าวว่าอย่าปล่อยให้คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักคุณดี มาทำลายจุดยืนของคุณค่ะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก มหาเศรษฐีผู้สร้าง Facebook นะคะ ที่เราได้ใช้กันทุกวันนี้นะคะ อยู่ในสังคมออนไลน์ที่รู้จักกันไปทั่วโลก จากคำกล่าวที่ว่าอย่าปล่อยให้คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักคุณดี มาทำลายจุดยืนของคุณ ทำให้เขาเนี่ยมีทุกวันนี้ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจคำดูถูกจากคนอื่น และตั้งใจลงมือทำอย่างจริงจังนะคะ เชื่อในแนวทางการดำเนินชีวิตของตัวเอง จนทำให้ประสบความสำเร็จอย่างมากมายมหาศาลในทุกวันนี้เลยนะคะ ประโยคที่ 6 ค่ะ เป็นของสตีฟ จ็อบส์นะคะ กล่าวว่าวิธีเดียวที่จะทำงานให้ได้ผลดีเยี่ยม คือคุณต้องรักในสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณยังไม่เจอสิ่งที่รักในตอนนี้ จงมองหาไปเรื่อยๆค่ะ อย่าด่วนสรุป เพราะมันเป็นเรื่องของหัวใจ คุณจะรู้ได้เองเมื่อเจอสิ่งที่รักค่ะ สตีฟ จ็อบส์นะคะ ก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Apple นะคะ ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือชื่อดังอย่าง iPhone นะคะ และเป็นผู้เปลี่ยนแปลงวงการของเทคโนโลยีไปตลอดกาลเลยค่ะ ประวัติของเขาเนี่ยน่าสนใจ เพราะว่าเขาไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย และไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการศึกษาในระดับปริญญาใดๆนะคะ ในขณะนั้น แนวคิดที่ทรงพลังของเขาก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ รักในสิ่งที่ทำ ตั้งเป้าหมายแล้วจะต้องพยายามทำให้มันไปถึง ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกนะคะ การที่เราจะทำอะไรที่เรารัก และมีเป้าหมายที่ชัดเจน สิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความสุข และเราก็จะอยู่กับมันได้ยืนยาวเลยนะคะ ประโยคที่ 7 ค่ะ ของมาร์ติน ลูเทอร์คิงนะคะ กล่าวว่าความรักคือพลังเดียวที่จะสามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้ค่ะ บุคคลในประวัติศาสตร์ผู้นี้นะคะ เป็นผู้ที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน มีบทบาทสำคัญมากในการออกกฎหมายแบ่งแยก กีดกันสีผิว เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการผลักดันความเท่าเทียมกันทางเชื้อชาติ ด้วยวิธีที่สันตินะคะ คำพูดของเขาเพียงไม่กี่คำสามารถมีอิทธิพลได้ไม่น้อยต่อผู้คนจำนวนมาก เพราะแฝงไปด้วยความกล้าหาญ ความรักและการให้อภัยค่ะ ประโยคที่ 8 ของเลโอนาร์โด ดาวินชีนะคะ กล่าวว่าการมีความรู้เพียงอย่างเดียวนั้นยังไม่พอ เราต้องรู้จักนำมันออกมาใช้ และการมีความตั้งใจอย่างเดียวก็ยังน้อยไป เราต้องรู้จักการลงมือทำค่ะ ดาวินชีนะคะ เป็นอัจฉริยะระดับโลกนะคะ ที่มีความสามารถหลากหลายด้านมาก เป็นทั้งนักวาดภาพ นักดนตรี นักประดิษฐ์ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนรู้ ทำให้เกิดผลงานที่มีชื่อเสียงหลายชิ้น เช่น ภาพวาดของโมนาลิซานะคะ ดาวินชีเคยกล่าวว่า การมีความรู้เพียงอย่างเดียวนั้นไม่พอค่ะ เราจะต้องรู้จักนำมันออกมาใช้และความตั้งใจอย่างเดียวก็ยังน้อยไป เราต้องรู้จักการลงมือทำ ความหมายของปรัชญาข้อนี้ก็คือว่าดาวินชีเนี่ยเห็นว่า การเรียนรู้การศึกษาพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการนำความรู้ที่มีและที่ได้ออกมาใช้ประโยชน์และพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ต่อยอดจนสำเร็จ รวมถึงการแบ่งปันออกไปทำให้เราเข้าใจและแตกฉานในสิ่งนั้นมาก ประโยคที่ 9 เป็นของเมอร์เลนิวแลนด์ค่ะ กล่าวว่าการได้รับแรงบันดาลใจไม่ได้ทำให้คุณเสียอะไรไปเลย แต่มันกลับช่วยบันดาลทุกสิ่งมาให้กับคุณ เมอร์เลนิวแลนด์นะคะ เป็นนักธุรกิจผู้มีชื่อเสียงจากบริษัทแชทบอทค่ะ โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับสื่อสารกับมนุษย์ ได้กล่าวเรื่องเกี่ยวกับแรงบันดาลใจไว้ว่า การได้รับแรงบันดาลใจไม่ได้ทำให้คุณเสียอะไรไปเลย แต่มันกลับช่วยบันดาลทุกสิ่งมาให้กับคุณ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจถึงการรับแรงบันดาลใจจากคนรอบตัวนะคะ หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ตัวคุณทุ่มเท แล้วก็ตั้งใจทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะคะ ประโยคที่ 10 ค่ะ ของเจสซี่โอเว่นค่ะ กล่าวว่าการต่อสู้ที่แท้จริง ไม่ใช่การชิงชัยที่1 เพื่อให้ได้เหรียญทอง แต่การตรากตรำสู้กับตัวเอง การต่อสู้กับจิตใจของตัวคุณเองต่างหาก นั่นแหละที่เป็นสถานที่ต่อสู้อันแท้จริง โอเว่นนะคะ เป็นนักวิ่งทีมชาติของสหรัฐอเมริกาค่ะ ผู้ที่ต่อสู้เรื่องของการเหยียดผิวในสมัยนั้นนะคะ ด้วยการแสดงออกถึงความมุ่งมั่น จนสามารถคว้ารางวัลเหรียญทองโอลิมปิกนะคะ ได้สำเร็จจากคำกล่าวที่ว่าการต่อสู้ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้ใช่แค่การชิงชัยที่1เพื่อให้ได้เหรียญทอง แต่การตรากตรำสู้กับตัวเอง ต่อสู้กับจิตใจของตัวเองนั่นแหละที่เป็นสถานที่ต่อสู้อันแท้จริงนะคะ มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความอดทนค่ะ มุ่งมั่นทุ่มเท แม้จะโดนคำดูถูกเหยียดหยามนะคะ หรือว่าเลือกปฏิบัติ แต่เขาก็สามารถผ่านมันมาได้ค่ะ เขาสามารถเปลี่ยนสิ่งนั้นนะคะ ให้กลายเป็นแรงผลักดันได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการต่อสู้กับจิตใจค่ะ ด้วยจิตใจที่มั่นคงและเข้มแข็ง นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริงของเขาค่ะ จบไปแล้วค่ะ หวังว่าข้อคิดแรงบันดาลใจเหล่านี้นะคะ จะเป็นกำลังใจและเป็นแนวทางสู่ความสำเร็จให้กับทุกคน สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ อย่าลืมว่าความสำเร็จนั้นต้องใช้เวลาและความอดทนค่ะ ขอเพียงแค่คุณไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ คุณก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ แบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับคนที่คุณรักด้วยการแชร์คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม เอวา อินสปาย สวัสดีค่ะ